ของท่านวีระกรล่ะครับจะสรุปไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวีระกรคำประกอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ กราบเรียนท่านประธานว่าในวันนี้ทั้ง8ญัตติที่เข้ามาเพื่อแก้ไข พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายปี 2527 นี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั้งประเทศ อีกทั้งจะช่วยค้ำจุนให้ อุตสาหกรรมน้ำตาลทรายจะเป็นอุตสาหกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในฐานะที่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำตาล เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ มันยังมีอีก หลายเรื่องไม่ใช่เฉพาะแต่ในร่างของรัฐบาลแต่ร่างอื่นๆอีก7ร่างที่เข้ามาเนี่ย ถ้าได้พิจารณาร่วมกันอย่างนี้แล้วการตั้งกรรมาธิการเนี่ยก็จะสามารถที่จะดึงเอาจุดเด่นจุดดีของแต่ละญัตติ แต่ละร่างนะครับเข้ามารวมกันได้ครับไม่ได้แปลว่าจะต้องเอาร่างรัฐบาลเท่านั้นนะครับแปลว่า ของประชาชน ภาคประชาชนที่นำเสนอเข้ามาในวันนี้ก็มีข้อดีอะไรเอามาใส่ได้หมดเลยครับท่านประธานเพราะนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั้งประเทศเพื่อประโยชน์ของอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายและแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเอทานอลซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์กับชาวไร่อ้อยทั้งประเทศเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆในสภาเราครับได้มีฉันทามติครับที่เราจะส่งทั้ง8ร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาอย่างเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับเพื่ออย่างน้อยครับพี่น้องเกษตรกรจะมั่นใจว่าสสในสภาในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไร่อ้อย ได้ให้การสนับสนุนพระราชบัญญัติ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขอ้อยน้ำตาลปี 2527 เนี่ยทั้ง8ร่างเนี่ยร่วมกันครับไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเห็นด้วยกับรัฐบาล ทั้งหมดนะครับสิ่งต่างๆที่ร่างอื่นๆมีข้อเพิ่มเติมข้อเสนอแนะอะไรเข้ามารวมกันได้หมดเลยครับกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นหวังว่าจะได้นำเอาข้อดี จากทุกๆร่างครับทั้ง8ร่างนี้เอาเข้ามาร่วมกันเพื่อการพิจารณาครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ